ดีฮะทุกคน วันนี้อ่ะผมมากลายเป็นน้องหมานะทุกคนในเกม Animal Adventure วู้ฮู้โอ้โหดูร่างกระโยดก็โยงเยงโยงเยงโยงยางซึ่งในวันนี้นะคือก็คือว่านะ ว่านะพ่อกับแม่ผมทิ้งผมไปแล้วผมกลายเป็นน้องหมาที่น่าสงสารแล้วเราจะต้องค่อยๆฝึกกำลังและแล้วก็จะอุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวนะมีคนเลี้ยงฮัสกี้ด้วยเนี่ยโอ้โหแค่นอนพักก็มีคนมาเลี้ยง โอ้มีคนจูงมาจูจ้าจ้าจูจ้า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  ฮะเราอาจจะต้องเติบโต เติบโตมาเพื่อเป็นลูกหมาเซโลเทโอเจเจจะพาหมาไปไหนฮะ จูบบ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 บเดี๋ยวโอ้บอกคือว่านะเจ๊ผมจะไปเติบใหญ่นะบบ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 บ เออโจโจโจโอโจเบ เออเออ ตุ้ยไซเย่ นี่เลยทุกคนผมได้อาวุธพิเศษมาหลังจากที่เรามาเล่นซ้อมก่อนเนอะนี่เลยเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปเติบใหญ่กันเลยจ้า ชู ซึ่งในตอนนี้ทุกคนเรากลายเป็นลูกหมาตัวกระจีดีก็จะเลยอุ้ยมีดัมเมเชียนเหมือนมาเชลด้วยอย่าจื้อ โอ้มันอุ้ยตัวอะไรยะ ว้าวมีเห็ดจุกสวบเห็ดสวบเห็ด นี่เติบใหญ่พอแล้วชื่อ ซึ่งในเกมนี้ทุกคนเราจะต้องค่อยๆฝึกฝนให้กลายให้กลายเป็นหมาสุดหล่อเฟ่เท่นะหมาอย่างไฟอย่างเช่นหมาสายฟ้าหมาเปิดน้ำแข็งหมาป่าเชื้อราขึ้นแล้วก็ไปลมบอลเพื่อกลายเป็นหมาซูเปอร์ฮีโร่หมาบินได้ ไม่เลยฝึกไปเลยจืบอะจืบอะจืบอะจืบโอ้ยแต่ว่านะสำรวจแค่นี้มันไม่พอเดี๋ยวเราไปสำรวจแบบ ต่อไปกันจ้าอุ้ยนี่บ้านใคร บ้านใครฮะ มารู้สึกว่าผมอยู่บ้านซ้อมซ้อมอ่ะฮือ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 อุ้ยเราสามารถสปอนบ้านตัวเองได้ด้วยอะทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวหาที่ว่างก่อน จึบจึบจึบอืม เจอแล้ว โอ้เราสร้างบ้านอะไรดีผมเป็นหมาจนในบ้านนี้เลยฮือผมน่าต้องกลายเป็นหมา จนด้วยมากลายเป็นหมาไร้บ้าน ฮือ จืบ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 ตรงนี้คืออะไรด้า อุ้ยดูเหมือนว่าจะมีร้านขายสัตว์เลี้ยงด้วยเดี๋ยวครับเดี๋ยวก่อนดีกว่าอุ้ยบ้านแมวผมเป็นแมวผมเป็นหมาจืบจืบจืบนี่กระโดดเล่นโลดเต้น นี่เลยอ่ะว้าวกลายเป็นพนักงานได้ด้วยอุ้ยมีกรงสัตว์ด้วยทุกคนอุ้ยไก่โอ้ แล้วเนี่ยแหละว้าวเป็ดของชอบเลย อุ้ยสุดยอดเลยอะปี๊ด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 อุ้ยมีข้าวกินด้วยหิวข้าวยัง อืมนี่กินข้าวแล้วเดี๋ยวเราไป ของไปหาของเล่นต่อดีกว่าอุ้ยจืบ จืบหนีปีนไปชืบชืบชืบ อุ้ยตรงนี้มันมี พี วี พี area ด้วยอ่ะ จืบนี่โจมตีเพื่อนโจมตีเพื่อนโจมตีเพื่อน จืบชืบโจมตีเพื่อนโจมตีเพื่อนโจมตีเพื่อนโอ้ no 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 แซงเลเซอร์แซงเลเซอร์มา อุ้ย อะไรอ่ะว้าชิงช้าชืบติงแกว่งแกว่งแรงๆแกว่งแรงๆเลยชืบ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 จุบอบอบอบมันกระบ้าบเบ โอ้หงายเงือบหมดเลย เพื่อนโหดเดี๋ยวเรา เราไปฝึกซ้อมกันต่อดีกว่านี่เลยสวบเห็ดสวบเห็ดอุ้ยทุกคนผมเจอนี้ด้วยปุ่ม auto โดยไม่ต้องเสียตังค์ชื่อนี่แป๊บเดียวก็เติบใหญ่อุ้ยมืดแล้วอ่ะเบรา มีเสียเพื่อนหัวหอนด้วย เดี๋ยวโอ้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 ยเจ็บโอ้เจ็บอุ้ยมีหมีด้วยอะทุกคนเพราะว่าผมมาเป็นโกลเด้นสุดน่ารักกันทุกคนเลย ชืบไอชืบเอาบุกคือเจ็บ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 นะเจ้าเห็ด เห็ดชืบกัดกัด กัดอุ้ยเพื่อนเข้าไปแบบต่อไปได้เร็วอ่ะ เข้าไปในแบบต่อไปได้เร็วอ่ะเพื่อนทำยังไงอ่ะชืบ กัดกัดกัดไม่เลยกัด ชืบโอ้ยเจ็บเจ้าเห็ด ชืบชืบขอเวลาฟังแบบอุ้ยเขาบอกว่าผมเป็นนักล่าผู้เชี่ยวชาญแล้วอ่ะอู้สุดยอดขอเวลาประมาณสามปีจนกว่าจะเสร็จโอ้โหแม่ต่อไปต้องใช้เลเวลห้าสี่บายบาย อุ้ยอุ้ยทุกคนอุตส่าห์ซื้อ skill มาเดี๋ยวเรามาใช้ skill ก็ดีกว่าปิ้วอุ้ยยิงทีเดียวแตกจืบอุ้ยมีเออมันมีจำกัดจืบมี เรียกผมว่า golden sniper golden sniper ใส่เห็ด จืบ จืบว้าวเงินเพียบ นี่แน่ยิงใส่เห็ดอุ้ยเป็นไอน้ำแข็ง นี่ชื่อผมคือโกลเด้น ผมว่าชื่อว่าโกลเด้นป่วยอย่างผมเป็นหมาไร้บ้านผมไม่มีบ้านถึงแม้จะมีบ้านที่เก่าๆซ่อมเสื้อพ่อน่ะเสียส่วนแม่ก็ไม่เลี้ยงผมเหลวชืบ น้อยเลยอุ้ยเห็ดคิดว่าผมมองไม่เห็นเหรอจ๊ะเห็ดคิดว่ามองไม่เห็นเหรอจ๊ะ นี่แน่ โอ้นี่ไหนโอ้แล้วเลเวลยี่สิบเก้าแล้วฮ่าฮ่าผมเติบใหญ่ยูจูป่ะ อีกนิดเดียวเย้เลเวลสามสิบชืบ นี่เลยจืบชืบอุ๊ย อุ๊ยเห็นอะไรด้วยอ่ะ ว้าวร้านขายของขายอะไรอ่ะขาย skill หมาล่ะอุ๊ย นี่ไงทุกคนร้านนี้แหละที่ผมว่ามาซื้อของโอะแล้วผมยิงว่าว ว้าวผมยิงไปดาวตกได้ด้วยดีเลยอาจู ว้าวปีไปโน่นแล้ว สวัสดีฮะพี่ชาย นี่เลยทุกคนเรามาซื้อ skill นี้ผมจะยิงใส่หน้าพี่ชาย นี่เลยเฮ้อ อาจูหุยทุกคนมันมี skill อะไรหลุมดำวิเศษหน่วยผมอยากได้ผมอยากได้แต่ว่าเรามีเงินไม่พอเออเออเออ โจมตีต่อไป ทุกคนฮะผมมีเรื่องอะไรจะมาบอกด้วยตอนนี้ผมไม่ใช่คนป่วยอีกต่อไป สามสี่ตูดูนผมกลายเป็นหมาสุดหล่อเท่ โอ้โหแต่ว่าโดนทิ้งเหมือนเดิม เออจุ๊บตีหน่อยเลยวิ่งสุดหล่อเท่สุดหล่อเท่เฮ้ยบางคนผมเห็นเพื่อนบินได้อะผมอยากเป็นอย่างนั้นน่ะโอ้แต่ว่าร่างนี้ไม่หล่อเท่เลยกลับมาเป็นร่างเดิมดีกว่าออกน่ารักจีเวฟ เออเราจะปลอมตัวกลายเป็นคนป่วยชึบชึบชึบโอ้แบบนี้มีอะไรอ่ะโอเคเห็ดกัดเจ็บ เออเดี๋ยวนะ เออตัวนี้ตัวอะไรกัดกัดวุบมันเป็นหินหยด ว้าวเราต้องต่อสู้กับหินหน้าเด้อจึ๊บอะจึ๊บโอ้เจ็บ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 จึ๊บจึ๊บ เอาล่ะไฟกับหินสู้กับหินก็กับหินเจ็บเฮ้ยจะจะ นี่เน็กต่อยฟูกังฟู หุ้ยทุกคนผมเห็นผลทางดีๆ ด้วยอะทุกคนเห็นตรงนู่นหรือเปล่า ผมเห็นมันหุ่นฝึกซ้อม ชกดิชกชกว้าวชกได้ด้วยชุบชุบนี่ชกที่หน้าหักไปเลยโอ้โห ตากากบาทแบบนี้แสดงว่ามันตายแล้วแต่ไม่เอาอันนี้มันไม่ได้เงินทุกคนอันนี้ได้เงินชอบ ไม่เลยว่าไงเจ้าเจ้าหินโง่ชืบจืบไม่ใน เกิด เกิดให้โบดชืบโอ้โหเจ็บเจ็บโอ้ยอันนี้กองมันลงมาตู้มันเลยจ้า สู้ได้นะจ๊ะถึงแม้จะเป็นเด็กเล็กแต่เป็นเด็กเกเรจ้ะชืบ ชืบ ชืบโอ้เจ็บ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  นี่เลยจืบ ชืบ ชืบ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  นี่เลยชืบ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 ไงโจมตีไปโจมตีใส่ โจมตีใส่หุย ว้าวแล้วมีเงินที่จะซื้อนั้นแล้วก็ทุกคนซื้อ skill ใหม่ ขอของดีหน่อยนะ พ่อครับ พ่อขาย skill อะไรครับเนี่ยฉันขายส ฉันน่ะขาย skill พลังอาจารย์หนูหนูมีพลังไงจ๊ะหนูพอมีครับ โอ้พลังใส่หน้าฉันเดี๋ยวฉันจัดให้จ้าเอาพลังไหนจ้า พลังโฮพลังเดเดเบ พลังเกลือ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  อุ้ยแต่ว่าอันที่ผมใช้มันก็ดีแล้วนี่นา เดี๋ยวเราไปกันต่อเลย เออแต่ว่าผมอยากบินให้หมวยเพื่อนนะเพื่อนบินได้อะทุกคนในมาไฟกับหินซะหน่อยชื่อ นี่เดี๋ยวโจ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 จอจอนี่แน่ นี่แน่นี่แน่ โจมตีมันเข้าไปโจมตี โจมตีเอาเจ็บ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  โอ้ชาร์จน้ำเลยมันจะถึงสองร้อยสักทีนึงเรียกว่าสองร้อยเดี๋ยวเรามาฟาร์มหุ่นอันนี้ก่อนดีกว่าจืบจืบจืบนี่คุณผู้ชม ให้พวกเราต่อยจนหน้าบวมเป็นตูดแล้วจืบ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 ชืบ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 นี่แน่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 อันนี้แน่จืบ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 โอ้ยเหนื่อยเหลือเกิน โอ้ชืบชืบนี่ลูกหมาโกลเด้นต่อยลูกหมาโกลเด้นต่อย ยำ ยำยำยำนี่กัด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 ต่อ โอ้ชื่ออย่าอย่านี่ต่อสู้ทางฟู จืบเดี๋ยวเรามาไฟกับตรงนี้เกิดจืบ พี่หินฮะมาให้ผมกินหน่อยฮะ โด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  ผมอยากลองซิว่าตัวเดียวมันได้เท่าไหร่ จืบทำไมตัวเดียวได้แค่พลังเนี่ย ผมว่านะตัวนี้นี่มันดีกว่า จบ นี่ตัวนี้ได้พลังเยอะกว่าจืบจืบผมเอาตัวนี้เลยทุกคนตัวนี้ได้พลังเยอะกว่าถึงแม้จะไม่ได้เงินแต่ไม่เป็นไร ยำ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  อร่อยอร่อย อุ้ยทุกคนแล้ววันที่เราซ้อมเราแอบแกล้งหลับนิดหน่อยครับอุ้ยอุ้ยมีคนมากัดหินด้วย เออ ดูซิว่าเขาจะสนใจเราไหม เออพี่ชายฮะผมป่วยอะฮึบอะฮึบอะฮึบ อุ้ยเขามีอะไรอ่ะ อุ้ยเขามี skill หล่อเท่กว่าผมด้วยแล้วทำไมผมมีของง่อยๆอย่างนี้เอาไปเขาไปแล้วไปเขาไม่สามัคคีกับผมเลย เอาล่ะมาซ้อมกันต่อชืบต่อยต่อยต่อยผมเลเวลแค่แปดสิบห้าเองอ่ะ โอ้ชืบพี่เขากลายเป็นหมาสุดหล่อเท่ได้ยังไงไม่เข้าใจ ชืบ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 นี่เลยต่อยต่อยต่อยหินต่อยหินนางโง่ชืบชืบเมื่อไหร่มันจะได้สักที โน่ต่อยหินนางโง่จน นิ้วจะแตกอยู่แล้วเนี่ยมือจะแตกตูดจะพังเออเออเราเลยหินมาได้ยังไงเนี่ยชืบชืบโจมตีกับโจมตีกับโจมตีต่อชืบชืบอะจืบอะจืบจืบเห่าด้วยเร็ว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 ด้วย เห่าเร็วเร็วเร็วด้วยจืบจืบจะยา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 เฮ้ยจึบไอ้ห้องห้องเลยจึบจับอะจึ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 บว้าวเลเวลเยอะมากเลเวลเก้าสิบสี่แล้วนี่แน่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 แน่รู้เหมือนว่าเหมือนเราโตขึ้นแล้วพลังมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะทุกคน ชึบชึบชึบ นี่แน่ นี่แน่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 ต่อยต่อย นี่ต่อยหินนางโง่ชึบชึบยำยำ หินช่วงนี้อร่อยเหลือเกินยำยำเลยยำให้หมดอุ้ยเจอเลเวลถึงแล้วสามสองหนึ่งเย่ ว้าวเลเวลถึงแล้วแล้วเหลืออีกสัก หนึ่งร้อยเลเวลเออเออ ชึบยำ นี่เลยงำเข้าไป งำเข้าไปอุ้ยงำนานมาจะจอดกลางคืนแล้วอะทุกคน โอ้ยเสียดายจังเลยที่ผมไม่ได้ไปแมปเออกับเพื่อนไม่งั้นผมจะกลายเป็นซูเปอร์ฮีโร่ไม่ได้ ยอมเดี๋ยวกัดต่อไป จือทุกคนผมว่านะผมเบื่อในการฟาร์มปีศาจแล้วเดี๋ยวเรามาหาอะไรสนุกสนุกเล่นดีกว่า จืบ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 เรามาดูโซน พี วี พี area ด้วยอ่ะ มีโซน พี วี พี area อุ๊ย จะว่าไปทุกคนผมมีแผนดีๆบางอย่าง คือว่าโดยที่ชื่อผมมันเป็นชื่อที่น่าสงสารมากๆเลยแล้วใครอยากจะเชื่อผมโอ้ยเบอร์เบอร์เบเบเออเล่นสไลเดอร์ทีเดียวคอหักลงมาตุ้มเลย เดี๋ยวเราปักขอคนต่อดีกว่านะทุกคนเออจะ เดี๋ยวเรามาขอคนนี้สิว่าพวกนี้มันจะสงสารผมไหมอะผมอยากรู้จังเฮ้ยจึ๊บนี่นอนเพียงลำพังอยู่ตรงนี้แหละ เอออยากรู้จังว่าจะมีใครมารับเลี้ยงผมบ้างโดยที่พ่อกับแม่ไม่ยอมมาสักทีเลย เออ เอาล่ะเดี๋ยวรอดูกัน ในชั่วโมงผ่านไปไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็นี่ ให้ผมจะเอาความช่วยเหลือจากน้องหมีตัวนี้แหละชื่อ นี่ผมว่าป่วยนะฮะผมป่วยใครก็ได้ช่วยผมด้วยผมป่วย เออไม่มีใครช่วยผมเลยอุ้ยมีคนช่วย เฮ้ยพี่สาวดีจังเลยพี่สาวจะช่วยอ่ะอ่ะอ่ะ พี่สาวเอามานอนตรงนี้ทำไมล่ะคะอุ้ยพี่สาวคนนี้ก็น่ารักนะเดี๋ยวกินข้าวแป๊บ แล้วอ้าว อุ้ยทำไมเขามีแสงกระลิกกิ้วมาไกลๆอ่ะเขาได้พลังพิเศษสุดยอดไปเลย เออผมรู้สึกว่าการเป็นหมาเนี่ยนะดีจังเลยเฮ้ยเฮ้ยมีคนปล่อยแสงพลังจิต โอ้จืดจืดจะเออ ผมว่านายอยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปขอความช่วยเหลือที่บ้านหน่อยดีกว่าฮ่าฮ่า ขอความช่วยเหลือนี่ไงตรงนี้ไง สวัสดีฮะพี่บึ้ม ช่วยผมด้วยฮะ ผมอะจะตายแล้วอุ๊ย มีคนบอกว้าวเข้าให้พลังชีวิตผม อุ้ยสุดยอดเลยฮะพี่ชายพี่ชาย thank you ฮะ แต่ผมง่วงแล้วอ่ะอุ้ยใครอ่ะว้าวพี่คนดีตัดสินใจเลี้ยงผม เนื้อจืบจืบอุ้ยเขาพาผมไปหาหมอด้วยจ้ะ พาผมไปหาหมอจืบ เขาจะทำอะไรเรา น่าเรานอนก่อนอุ้ยว้าวพี่ชายเท่าใจจังเลย เออเราอะแกล้งเป็นหมาป่วยอยู่นะคะทุกคนเราจะมีว่าใครจะส่งสารผมมาอุ๊ยเขาเรียกแล้วเออจืบ จืบจืบจืบพี่ชายจะพาผมไปไหนล่ะคะ อุ้ยว้าวบ้านของพี่ชายสวยมากเลยนะฮะเออจืบจืบพี่ชายพี่ชายจะทำอะไรผม อ๋อเอาผมมาปล่อยไว้ตรงนี้สินะ ดีจังเลยนะคะพี่ชาย พี่ชายเก่งที่สุดในโลกเลย แต่ผมกลายเป็นลูกกระจอกตัวเล็กแค่นี้เองอะ อุ๊ยที่บ้านมีอะไรด้วยเนี่ย โอ้ย จืบจืบจืบที่บ้านมีอะไรมั่งนะอุ้ยห้องนี้ห้องอะไรห้องน้ำแต่ผมไม่อยากขี่จืบจืบชอบชอบชอบ อุ้ย กระดูกปีปูดปีปูดเลย เออผมใจดีฮะ นี่ จุ๊บเวฟ จุ๊บจุ๊บ นี่แน่ นี่แน่ปากระดูกใส่เพื่อน นี่ให้เขาด้วย กินกาแฟไหมคะพี่ชายยืบจุบจับ โอ้มีตู้เย็นด้วย ตู้เย็นมีอะไรมั่งอ่ะ เปิดดูดิ อุ้ย ว้าว ไก่ ฮอทดอก อุ้ยมีแฮมเบอร์เกอร์ด้วยนะเอาน้ำแฮมเบอร์เกอร์ นี่มีคุกกี้ด้วย thank you นะฮะ พูดอันนี้ก็อร่อยนะฮะ เอาไปอ้าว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 ตายตาย เอาไม่เลี้ยงผมแล้วเหรอฮือฮือฮือไม่มีใครเลี้ยงผมแล้ว ฮือฮือพี่ชายพี่ชายพี่ชายไม่เลี้ยงผมแล้วเหรอ ทำไมพี่ชายใจร้ายอ่ะ ผมจะกลายเป็นลูกหมาเล่ร่อนคนหนึ่งเหรอ ฮือผมเสียใจผมจะต้องจบชีวิตที่เกิดร้องไห้ผมไม่มีบ้านอยู่ เอออุ๊ย อุ๊ยมีคนนี้ด้วยพ่อครับช่วยฮัสกี้ด้วยครับโกลเด้นอยากไปเที่ยวฮะ โอ้นี่มันอะไรกันเนี่ยทำไมลูกหมามาอยู่แถวนี้เนี่ย เออพ่อไม่สนใจเรา ทุกคน สรุปก็คือการทำแบบนี้มันอุ๊ย เขาทำอะไรอ่ะ มันจะพูดอุ้ยมีคนป่วยพลังไฟมีคนป่วยพลังโอ้ยก็จบช่วยมาด้วยครับ ช่วยมาด้วยผมเป็นหมาที่น่าสงสารมากๆมีคนพยายามจะตีผมโอ้ยอุ้ยมีคนตายมีคนตายแล้วพี่คนนี้ไม่คิดจะช่วยผมมั่งเหรอฮะผมออกน่ารักขนาดนี้เลยนะอุ้ยมีอุ้ยมานอนเป็นเพื่อนด้วยอ่ะ โอ้พี่ชายฮะผมจะตายแล้วค่ะเออ เออ เออ นี่พี่ชายผมให้ฮะผมให้ไก่ ไก่ยำยำยำ ผมให้แฮมเบอร์เกอร์กับพี่ให้นี้ด้วยฮะ อันนี้ด้วยฮะอันนี้ด้วยฮะ นี่ ผมให้ของเยอะเลย ผมกินคับฮอทดอกแล้วมีพี่มีพี่ชายบีมาหาผมทำไมฮะ โอ้มีคนจะดูแลผมด้วยอะทุกคน ว่า ว่าแต่ทำไมมามันลงมาตุ้มอยู่แถวเนี้ย พี่แมวฮะช่วยผมด้วยฮะ พี่แมวช่วยผมหน่อยฮะ เฮ้อผม ผมให้พี่ ผมให้พี่หมอมาด้วยเหรออุ้ยทุกคนดูในดิแก๊งหมาของเราอะแต่ว่าผม ผมว่านะไม่มีใครเลี้ยงผมแล้วอะ ผมเสียใจไม่มีใครเลี้ยงผมเลย ผมเสียใจมากเลยอะไม่มีใครเลี้ยงผมแล้ว ผมเสียใจจนต้องร้องไห้เลย อุ้ยมีใครมาด้วยอ่ะ อุ้ยพี่ชายพี่ชายที่ให้อาวุธหมานี่ เออคือว่านะพี่ชายช่วยผมหน่อยฮะ อ่ะเอาสายจูงมาเลยค่ะพี่ฮึบ ว้าวพี่ชายพาผมไปเลี้ยงแล้ว สุดยอดไปเลยโอ้ว่าแต่พี่ชายพี่ชายทิ้งผม โสดจ๋าคือว่านะพี่ชายคะพี่ชายอย่าทิ้งผมได้ไหมฮะ โอ้ โสดจัง โอ้เราผมมากลายเป็นหมาเล่ร่อนอ่ะ อุ๊ยสักพักมีเจ๊คนหนึ่งมาด้วยอุ้ยผมดีใจผมให้ของขวัญฮะ เจ๊ผู้หญิงกินกาแฟไหมฮะ กินน้ำหน่อยไหมฮะเจ๊ผู้หญิง นี่นายยิงปิ้วๆใส่ด้วยค่ะฮะ เจ๊อะเจ๊จะพาผมไปไหนฮะเออฉันจะให้แกกินน้ำกินน้ำด้วยคน นี่แฮมเบอร์เกอร์ก็กินด้วยให้เจ๊ผู้หญิงอุ๊ยบอลชน นี่แน่เอ้ยชืบชืบชืบอร่อยเหลือเกิน พาผมผมอยากไปเที่ยวอ่ะ นี่คือบ้านของผมโอโดโอโจโอก็พี่สาวพี่สาวพาผมไปเที่ยวหน่อยฮะโอ้โบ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 จะผมบังคับตัวเองไม่ได้พี่สาวลากผมไปด้วยโอ้โบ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 โอ้นี่บ้านพี่สาวเหรอบ้านพี่สาวสวยจังครับแต่ว่าเออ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  จ้า ไม่เลยโอ้พบพบติดพบติดเย้ ว้าวของกินเพียบเลย เชียบจับเออเออเออ ไม่เลยโอ้ ว้าวมีทีวีด้วยทุกคนเรามาสำรวจบ้านนี้กันดีกว่าเออ นี่ไง ว้าวจระเข้แล้วช่องต่อไปเปิดช่องน้องพอใจสายเกย์ได้ไหมคะ มีแค่ช่องเนี่ย ว้าวพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งเกมแดงๆรายการซุปเปอร์เทนโอ้ ว้าวไฟดิสโก้เตาตื้อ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  โอ้เจ้าจระเข้อีกแล้วอ่ะ นั่นแหละทุกคนกลายเป็นน้องหมาน่าสงสารมาฟาร์มของเล่นน่ะ คือว่านะถึงแม้ผมจะกลายเป็นหมายาจกแต่ก็มีคนใจดีเลี้ยงผมด้วยเนี่ยผมดีใจสุดๆเพราะก็เลยนี่โชว์พันที่ไม่ได้แปลงมาหลายวันแล้วอ่ะเออถ้าทุกคนชอบอยากให้เรามาเล่นอีกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ เจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย นี่กินฮอทดอก กินไก่โชว์ กินนี่ด้วย